สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมเช่นเคยนะครับกับแชมป์ Channel วันนี้ผมจะมาสอน วิธีการใส่วาล์ว ของเครื่องตัดหญ้า ยี่ห้อ จี เอ็กซ์ สามสิบห้า นะครับว่ามีวิธีการใส่ยังไงหรือบางคนอาจจะไม่รู้นะครับ มาครับเริ่มกันเลยนะครับ เอาละอันนี้ผมก็เตรียมไว้แล้วนะครับ เตรียมไว้หมดแล้วบดวาล์วอะไรเรียบร้อยครับ อืมถ้ามัน กระบอกสูบลึกอย่างนี้นะครับถ้า เรา แบบว่า เราเราไม่ต้องห้าม ไม่ต้องหย่อนลงไปอย่างนี้นะครับถ้าพูดผิดพูดถูกประการใดขออภัยด้วยนะครับ อ่าเนี่ยเราห้ามหย่อนลงไปแล้วก็ไปเขี่ยเอาให้มันตรงร่องนะครับไม่เอานะครับ นี่ไงผมมีวิธีเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอก เนี่ย หาครีมแบบนี้ เนี่ยแล้วเราก็จับแบบนี้ เดี๋ยวจะเริ่มแต่วาล์ว ไอเสียก่อนเลยนะครับเพราะใส่เหมือนเหมือนกัน เนี่ย เนี่ย ใส่ลงไปลักษณะนี้ นะครับเนี่ยเห็นไหม เราก็จะจับ หย่อนลงไป นะครับเนี่ย เห็นไหม เนี่ยเห็นไหมครับ อ่า เนี่ย แล้วเราก็กดลงไปให้สุด อ่าแล้วเรามาดูอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็มือจับไว้ด้วยนะ จับไว้ด้วยนะครับเนี่ย มันจะโผล่มาละ เนี่ยโผล่มา เนี่ยโผล่มาลักษณะนี้นะครับ อ่าเราจะบอกวิธีใส่ซีลอะไรด้วย อืม โอเค แล้วทีนี้ก็ เนี่ยเอาสปริงใส่นะครับ แกะออกมายังไงก็ใส่ไปอย่างนั้นนะครับ อ่า นี่แล้วเราก็เนี่ยหรืออะไร บะดันไว้นะครับไม่ให้วาล์วเนี่ยมันดันออกมา อ่าเนี่ย แล้วเราก็สวมเข้าไปมันก็จะมี แหวนเนี่ย อ่ารูด้านข้างแล้วก็เกาะ กดเข้าไปแล้วก็ดึง ดึงเกาะไว้ อืม อ่าเดี๋ยวจะใส่ให้ดูตอนนี้นะครับ เนี่ยใส่เข้าไป ปึ๊บตัวนี้จะไม่มีซีลวาล์วนะครับตัวเนี้ย อืม เนี่ยไม่มีซีลวาล์วนะ โอเคได้แล้วครับหนึ่งตัว อ่า เกาะดูเลยไม่ต้องกลัวหลุดไม่ต้องกลัวมันหลุดครับมันไม่หลุดหรอก ตัวที่สองก็ทำเหมือนกันครับ จับอย่างนี้เบาๆนะครับ แล้วก็หย่อนลงไป หย่อนลงไป อ่า หย่อนลงไปเสร็จก็ได้ละอ่าคราวนี้ผมบดวาล์วอะไรเรียบร้อยแล้ว เรามาพาประกอบเลยว่า มันถึงจะง่าย โอเค เหมือนเดิมครับแต่ตัวนี้ เนี่ย อ่า นะครับ ผมซื้อมานะครับเนี่ย เป็น ซีลก้านวาล์วของแท้นะครับ เนี่ยก้านวาล์วของแท้ เป็นของ Honda เนี่ยหน้าลักษณะหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ อ่า พอเราใส่วาล์ว ไอ ดี อ่าขึ้นมาแล้ว แล้วเราก็สวมลงไปนะครับ เนี่ยสวมลงไป ดูไหมเห็นไหมเห็นไหม อ่าเนี่ย สวมลงไปนะ นะกดกดลงไปอ่าดูดูดูตามผม อ่าต้องใส่ไว้ฮะอย่าลืมนะครับอย่าลืมนะ มันต้องใส่นะ อ่า แล้วเราก็สปริงมา ใส่ แต่เรายังดันไว้นะเดี๋ยวเดี๋ยววาล์วมันหล่น เดี๋ยววาล์วเสียหายอีก อ่า นะ นะได้ละ นะ ทางวาล์วไอดีเสีย เดี๋ยวตอนต่อไปเดี๋ยว อืม โอเค ส่วนแหวนลูกสูบนะครับนี่แหวนลูกสูบเดี๋ยว มาดูกันเลย แบบบ้านๆเรานี่แหละ ง่ายดี นี่ มันมีเครื่องหมายลูกศรชี้ขึ้น อ่าเราจะมาบอกว่า ใส่ยังไงเดี๋ยวขั้นแรกใส่แหวนก่อนแหวนเนี่ยมันมีอยู่ แหวนเนี่ยมันมีอยู่นี่นะครับเนี่ยหนึ่งชุด ประกอบไปด้วย แหวนกวดน้ำมัน แหวนกวดน้ำมันหนึ่งชุดแล้วก็แหวนอัดสองตัว อ่านึกออกไหม
น้ำมันรถเองนี่ไอ้นี่เด้อเนาะเก้าห้าแม่นบ่สีแดง
อืมใช่ เก้าห้า นี่เราใส่แหวนลานก่อนนะครับนี่แหวนลานกวดน้ำมัน โดยจะผมจะจะหันลูกศรเข้ามาหาตัวเองนะครับหันลูกศรเข้ามาหาตัวเอง นะแล้วเนี่ย แล้วเราก็ไอตัวที่ว่ามันตัด ตรงกลางหันเข้ามาหาเรา อืม เนี่ยลักษณะนี้นะเนี่ยใส่เข้าไปก่อน แล้วค่อยไปจัดทีหลัง แล้วส่วนตัวนี้ แหวนลานนะครับขวดน้ำมัน ใส่ด้านล่างเนี่ยเห็นไหมมันจะมีช่องด้านล่าง เนี่ยมันจะมีช่องด้านล่างทำไมเบลอวะเนี่ยทำไมเบลอ มันจะมีช่องด้านล่าง หนึ่งตัว สองตัวนะครับ อ่าเนี่ยเราเราใส่ไป อ่าเนี่ยใส่เข้าไปครับเนี่ย ทางปากแหวนเข้าไป อืม อ่าเนี่ยครับ ได้ละ เนี่ยตัวที่สองนี่นะครับเนี่ย อ่า ขอโทษทีนะครับ กล้องมันเบลอร์ขอยืมโทรศัพท์น้องมาถ่าย อืม นี่นะครับ ได้แล้วหนึ่งตัว อ่า ใส่อีกแล้วก็สลับกันไป ให้เป็นลักษณะ ไขว้ อืม อ่า ไขว้ อ่า นึกออกไหม เนี่ยครับ เนี่ย ลักษณะไขว้ ตัวกลางแหวนลานน่ะ ที่ผมใส่บอกไปใส่ตัวแรกอ่ะ เอาไว้ตรงกลาง ส่วนอันที่สองอ่ะ ใส่ ขยับมาฝั่งนี้ อีกตัวที่สามขยับมาฝั่งนี้ อ่า นี่ยัง งงไหมงงไหม เนี่ยแหวนในหนึ่งชุดอ่ะ
แม่แก๊สเบิดเติมหลานให้
ในสามตัวเนี่ยสลับกันอย่าให้ตรงกัน อ่า อย่าให้ตรงกัน อ่า แหวนอัดตัวที่สองครับ หันตัวภาษาอังกฤษขึ้นนะครับ มันมีเนี่ยตัวภาษาอังกฤษว่า เอส เจ นะครับ ตัวนี้ก็หันขึ้น อันนี้เป็นแหวนตัวที่สอง อ่า มาอีกครับ
ใช่นี่เขียนงามเลยเนาะ นั่นบ่หมดเงียนกมู
อ่า โอเค ได้แล้ว นี่นะครับเนี่ย ลักษณะการใส่แหวน มันเบลอเดี๋ยวผมจะตัดไปกล้องหลังนะครับ